ข้อที่ สี่สิบแปด นะครับ วัตถุเคลื่อนที่จากหยุดนิ่งด้วยความเร่งคงที่ปรากฏว่าวินาทีที่ สิบห้า วัตถุเคลื่อนที่ได้ระยะทาง ห้าสิบแปด เมตร จงหาความเร่งของวัตถุนะครับ ก็มาดูวิธีทำนะครับ จากโจทย์นะครับ ก็คือเขาบอกวัตถุนะครับ ก็คือตอนแรกหยุดนิ่งนะครับ ฉะนั้นความเร็วต้น u นะครับ เท่ากับ ศูนย์ เมตรต่อวินาทีนะครับ ทีนี้เขาบอกว่าในวินาทีที่ สิบห้า นะครับ ก็คือเขาให้เวลามานะครับ ก็คือตัว t นะครับ ก็คือ สิบห้า วิ วัตถุนี้เคลื่อนที่ได้ระยะตรงนี้ก็คือ s ที่ สิบห้า นะครับ ก็คือ s s t นะครับ เขาให้มาเท่ากับ ห้าสิบแปด เมตรนะครับ ทีนี้เขาให้หาก็คือให้หาความเร่งนะครับ ให้หา A นะครับ ความเร่งเท่ากับเท่าไหร่นะครับ เนื่องจากอันนี้ไม่ได้อยู่ในแนวดิ่งนะครับ เราจะใช้ A นะครับ ไม่ใช้ตัว G นะครับ ซึ่งเราก็จะหาจากสูตรนะครับ S T นะครับ เท่ากับ U บวก หนึ่งส่วนสอง G นะครับ คูณอยู่กับ สอง T นะครับ ลบ หนึ่ง นะครับ จากนั้นเราก็จะแทนค่าลงไปเลยนะครับ ก็คือ S T เรามีค่าเท่ากับ ห้าสิบแปด นะครับ เท่ากับ U นะครับ U ของเราเท่ากับ ศูนย์ นะครับ มันหยุดนิ่งนะครับ ก็บวกอยู่กับ หนึ่งส่วนสอง คูณอยู่กับตัวนี้ A นะครับ ตรงนี้ ตัวนี้เป็นตัว A นะครับ เราจะไม่ใช้ G นะครับ ก็เท่ากับ อันนี้เขาให้หานะครับ ความเร่ง ก็คูณอยู่กับ สอง นะครับ คูณอยู่กับ t นะครับ ตรงนี้ t เขาให้มาเท่ากับ สิบห้า นะครับ ลบอยู่กับ หนึ่ง นะครับ ก็เราก็คำนวณออกมานะครับ ก็คือ สองคูณสิบห้า ตรงนี้ก็จะได้เป็น สามสิบ นะครับ ลบกับ หนึ่ง นะครับ ก็จะเหลือ ยี่สิบเก้า นะครับ ตรงนี้ จากนั้นนะครับ เราก็จะได้นะครับ ก็คือ ห้าสิบแปด เท่ากับ ยี่สิบเก้า นะครับ ส่วน สอง นะครับ คูณอยู่กับ A นะครับ ตรงนี้ ก็คือความเร่งที่เขาให้หานะครับ จากนั้นเราก็จะย้ายนะครับ เอา สอง ขึ้นไปคูณนะครับ เอา ยี่สิบเก้า ลงมาหารนะครับ เราก็จะได้ A นะครับ เท่ากับ ห้าสิบแปด คูณ สอง หารด้วย ยี่สิบเก้า นะครับ จากนั้นเราก็คำนวณนะครับ ห้าสิบแปด คูณ สอง ก็คือ หนึ่งร้อยสิบหก นะครับ จากนั้นนำมาหารกับ ยี่สิบเก้า นะครับ ก็เท่ากับ สี่ นะครับ ฉะนั้น A นะครับ ความเร่งของเรา ก็จะเท่ากับ สี่ เมตรต่อวินาทียกกำลัง สอง นะครับ ฉะนั้นข้อนี้เราจะตอบข้อที่ สี่ ครับ